ก็นะครับ วันนี้ก็ จะมาแนะนำแล้วก็ บอกเกี่ยวกับวิธีการสมัครสมาชิกแล้วก็ add ไอ พี นะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะฮะก็ ทำการสมัคร ไอ ดี ตามปกติครับ ก็ผมจะล็อกอิน ไอ ดี ผมให้ดูนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ ทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์เหมือนปกติครับ เหมือนที่พวกท่านเคยเปิดในเครือเก่าๆมานะครับอาส่วนผมเปิดไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็น อันล่าสุดของผมก็จะเป็นกากจัง dot mangjeng com นะครับ ก็กดไปที่จัดการเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ดูวันวันใช้งานนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยท่านเนี่ย คุณลูกค้าก็ จะไม่สามารถเข้าใช้งานได้ทันทีนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้ทันทีนะ ต้องต้องมาแจ้งต้องมาแจ้งแอดมินก่อนใน เอ่อ เนี่ยครับ TS3 admin นะครับ ก็เนี่ยครับ admin mangjeng com นะครับ ก็เข้ามาครับ ก็จะมี ทีมงานอยู่ครับ พวก support admin อะไรแบบนี้ครับ ก็สามารถแจ้งได้เลยครับ ถ้ามีใครอยู่ที่เป็นชื่อ support admin หรือว่ามียศ support ก็แจ้งว่า เปิด เปิดกับ ไอ ดี อะไร ชื่อ ไอ พี ชื่อ ไอ พี ของลูกค้า I I ไอ พี ที เอส ดี เอ็น เอส นะครับ ไอ พี ที เอส ดี เอ็น เอส ของลูกค้า แล้วก็เปิดกับ ไอ ดี อะไร เสร็จปุ๊บ ทางเราเนี่ย จะทำการ add ไอ พี ของท่านเนี่ยเข้าระบบให้ เพื่อให้ใช้งาน ที เอส ดี เอ็น เอส ได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเป็นลูกค้าเก่านะครับ เป็นลูกค้าเก่า อ่า เป็นลูกค้าเก่าก็ เหมือนกันครับ ลูกค้าเก่าจะมี ไอ พี ที เอส อยู่แล้ว ไอ พี ที เอส ดี เอ็น เอส อยู่แล้วก็ทำการสมัคร ไอ ดี ครับ แล้วก็มาแจ้ง มาแจ้งที่ผมว่า อ่า ใช้ ไอ พี อะไรอยู่ ใช้ ไอ พี อะไร นะครับ ผมจะทำการ add เข้าไปให้พร้อมวันหมดอายุนะครับ ลูกค้าสามารถเติมเงินได้เลย ต่อ ต่ออายุได้เลย พอหลังจากต่ออายุไปเนี่ย วันก็จะเพิ่มนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูนะครับ กดต่ออายุ กด buy นะครับ อ่ะ วันก็จะเพิ่มมาเป็น ห้าสิบเก้า วันนะครับ ถ้า ข้อนี้สำคัญนะครับ ฟังดีๆ ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ย วัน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 ใช้งานหมดนะครับ ถ้าเกิดวันใช้งานหมดแล้ว ทางเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยสำรองข้อมูลไว้ให้เป็นเวลาสามวันนะครับ ก็คือจะไม่ลบออกจากระบบเนี่ย ประมาณสามวัน โดยประมาณนะครับ โดยประมาณสามวันคือเราจะไม่ลบออกจากระบบเลย คือลูกค้าสามารถมากดต่อได้ถ้าเกิดหมดไปนะครับ สถานะจะขึ้นว่าเป็นออฟไลน์แน่นอนครับ ถ้าหมด ที เอส ก็จะเข้าใช้งานไม่ได้นะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนมากนะครับที่อุดหนุนกันมาตลอดนะครับ แล้วก็ไว้วางใจนะครับในระบบของเรานะครับ ก็มีประมาณห้าสิบกว่า ประมาณห้าสิบ ไอ พี นะครับ ที เอส ในตอนนี้ ก็ขอขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆครับ ที่ไว้ใจเรานะครับ ก็วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนวิธีป้องกันปลั๊กอินการแฮ็ก ที เอส สาม นะครับ เพื่ออไม่ให้ไม่ให้ ที เอส เนี่ย ถูกผู้ไม่ผู้ไม่ประสงค์ดีแล้วกัน เราเราพูดเป็นอย่างนี้ดีกว่าอ่าหรือว่าพวกเกรียนนั่นแหละครับ เข้ามาพิมพ์นู่นพิมพ์นี่แล้วทำให้ ที เอส ท่านเด้งนะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถพัง ที เอส ท่านได้จริงๆ นอกจากจะมียศใหญ่หรือว่าท่านเซตยศพลาดไว้นั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ